Hand, Foot and Mouth Disease HFMD เกิดจากไวรัสกลุ่ม Enterovirus เช่น Coxsackie A16 A6 Enterovirus 71 โรคนี้พบในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี แต่ผู้ใหญ่ก็สามารถติดเชื้อได้ ติดต่อผ่านน้ำลาย น้ำมูก อุจจาระ และการสัมผัสบนพื้นผิวที่มีเชื้อ เช่น ของเล่นและประตู ทั้งสองโรคเกิดจากไวรัสเอนเทอโรไวรัส แต่มือเท้าปากมีแผลในปากและผื่นที่มือ เท้า ก้น ส่วนเฮอร์แปงไจนามีแผลลึกในปากและไม่มีผื่นที่มือ เท้า HFMD มีไข้ต่ำถึงปานกลาง บางคนไข้สูง เฮอร์แปงไจนา มีไข้สูงเฉียบพลัน เจ็บคอเยอะ และยากในการกลืน โรคหายเองใน 7-10 วันไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ รักษาตามอาการ เช่น ลดไข้ด้วยพาราเซตามอลหรือไอบูโปรเฟน ดื่มน้ำมาก ป้องกันการขาดน้ำ สำหรับอาการเจ็บคอ ให้กินของเย็นเช่นไอศกรีม หลีกเลี่ยงของเปรี้ยว เค็ม เผ็ด ร้อน ไม่ต้องบังคับกินข้าว แต่ควรดื่มนมหรือน้ำได้ หากอาเจียนหรือท้องเสีย ดื่มเกลือแร่เพื่อป้องกันขาดน้ำ แพทย์อาจให้ยาแก้อาเจียนหากมีอาการมาก ต้องไปโรงพยาบาลเมื่อปัสสาวะน้อย มีอาการทางสมองเช่น ซึม ชัก เดินเซ หรือไม่สามารถดื่มน้ำได้ โดยทั่วไปเด็กต้องหยุดเรียน 5-7 วัน นับจากวันเริ่มป่วย กลับโรงเรียนได้เมื่อไม่มีไข้ แผลในปากหาย ผื่นแห้งหมด และกินได้ปกติ เมื่อเด็กกลับโรงเรียนควรแจ้งครูและโรงเรียนให้เฝ้าระวังเพื่อนร่วมชั้น เนื่องจากโรคติดง่าย ถ้ามีเด็กป่วยมากกว่า 2 คนในห้องเดียวกันภายใน 1 สัปดาห์ ควรปิดห้องเรียนอย่างน้อย 1 วัน และทำความสะอาดห้อง หลังจากปิดห้องเรียนควรทำการคัดกรองนักเรียนต่ออีก 1 สัปดาห์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เจลแอลกอฮอล์ไม่สามารถฆ่าเชื้อ HFMD ได้ ต้องล้างมือด้วยสบู่และน้ำเป็นหลัก และทำความสะอาดพื้นผิวด้วยน้ำยาฟอกขาวเจือจางหรือสบู่ ล้างคราบสกปรกก่อน ใช้น้ำยาฟอกขาวเจือจาง เช็ดของเล่น พื้นผิวสัมผัส หากไม่มีใช้สบู่ น้ำยาล้างจาน เช็ดซ้ำ และปล่อยให้แห้ง ล้างมือให้บ่อยโดยเฉพาะหลังเปลี่ยนผ้าอ้อม ก่อนและหลังให้อาหารเด็ก และหลังจับของที่เด็กป่วยใช้ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการป้องกันการแพร่เชื้อ หากพี่น้องทั้งสองติดโรคมือเท้าปาก ทั้งคู่สามารถอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้ามีแต่หนึ่งคนติด ควรแยกของใช้และหลีกเลี่ยงการกอดจูบ นอนแยกเป็นเวลา 5-7 วันจนแห้งผื่น ในชีวิตจริง การแยกพี่น้องที่อยู่ด้วยกันเป็นเรื่องยาก พ่อแม่จึงต้องเตรียมใจว่าจะอาจติดอีกคน แต่พี่น้องที่ไม่มีอาการยังสามารถไปโรงเรียนได้ตามปกติ วัคซีนมือเท้าปากที่เรียกว่าในไทยจริงๆ เป็นวัคซีน EV71 ซึ่งป้องกันได้เฉพาะ Enterovirus สายพันธุ์ 71 เท่านั้น วัคซีน EV72 ไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์ Enterovirus อื่นๆ เช่น Coxsackie จึงไม่ครอบคลุมการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากทั้งหมด